สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ทำเกินไปแล้ว ประชาชนจวกยับ อย่างกับสงครามกลางเมือง จวกเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงสลายม็อบเกินไป นักข่าวโดนกระสุนยางเข้าขมับส่งสแกนศีรษะที่โรงพยาบาล นอนดูอาการที่ ICU โดยเพจเยาวชนปลดแอกหรือฟรียูได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันที่ 20 มีนาคมนี้กลุ่มผู้ชุมนุมในนามรีเดมนัดชุมนุมพร้อมกันในเวลา 18 นาฬิกาที่สนามหลวงและยุติการชุมนุมในเวลา 21 นาฬิกาไม่มีการเดินขบวนไม่มีแกนนำร่วมกันแสดงพลังให้เต็มพื้นที่นำกิจกรรมมาร่วมกันทำนี่คือพื้นที่ของประชาชนทุกคนสำหรับข้อเรียกร้องของรีเดมมาจากการสำรวจความคิดเห็นของมวลชนจนออกมาเป็น 3 ข้อเรียกร้องคือ 1. จำกัดอำนาจสถาบัน 2. ขับไล่ทหารออกจากการเมือง และ 3. รัฐสวัสดิการทั่วหน้าเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจจากการชุมนุมเมื่อคืนวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดคุณไซอินทิราเจริญปุระและณภัทรโชคจินดาชัยนักแสดงได้โพสต์ประณามการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุม โดยมีเนื้อหาว่าตำรวจจับคนขับรถเมล์ที่วิ่งเส้นถนนข้าวสารประชิดแนวตำรวจแล้วยิงคนในโซนข้าวสารโซนกินเที่ยวในคืนวันเสาร์พวกคุณนี่แม่ง โดยในวันนี้รู้แล้วว่าสิ่งที่น่าขยะแขยงที่สุดไม่ใช่ขยะ ไม่ใช่สิ่งของเน่าเหม็นไม่ใช่สัตว์หรือแมลงแต่สิ่งที่น่าขยะแขยงที่สุดคือความอยุติธรรมที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศของเรา #ม็อบ 20 มีนา นอนไม่หลับน้องที่รู้จัก2คนอยู่ในแก๊งมอเตอร์ไซค์โทรมาบอกอย่างกับสงครามกลางเมืองตอนนี้ตำรวจมันไล่กวดป่วนแยกวิสุทธิกษัตริย์เด็กๆไม่ยอมแน่และจะป่วนทั้งคืนสู้แบบกองโจร ซึ่งล่าสุดวันที่ 21 มีนาคมเวลา 1:50 น.มีรายงานระบุว่าผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งที่ถูกกระสุนยางจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสลายการชุมนุมที่บริเวณสี่แยกคอกวัวเข้าที่บริเวณขมับขวาได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นในเบื้องต้นจากการตรวจ CT สแกนที่ศีรษะพบว่ามีก้อนสีขาวบวมอยู่ภายในใกล้กับจุดที่โดนกระสุนยางซึ่งทางแพทย์ยังไม่ระบุว่าเป็นเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้หรือไม่โดยขณะนี้คนเจ็บยังมีสติสามารถพูดคุยตอบสนองได้ อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายนี้จะถูกส่งตัวไปรักษาตัวที่ห้อง ICU เป็นเวลา 24 ชั่วโมงเพื่อติดตามดูอาการต่อไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ขอประณามการกระทำของผู้สั่งและผู้ทำร้ายประชาชนและนักข่าวในครั้งนี้ น้องๆเขาก็แจ้งอยู่แล้ว เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ถ้าเกินเวลาค่อยว่ากันสิ ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ นี่หรือประชาธิปไตย ไม่ยอมรับยอมฟังคนเห็นต่าง เด็กเขาเลยเกลียดไง เลือกปฏิบัตินี่วะ เก่งแบบนี้ไม่เห็นมีในภาคใต้หรือว่ากลัวโดนสวนเพราะแถวกทม ไม่มีอาวุธแบบภาคใต้ จึงทำได้ทำเอา ทำแบบนี้เก่งผิดที่ละมังพวกคุณไอ้เลว ทุกท่านมองดูให้ดีนะครับ นี่ไม่ต่างอะไรกับเผด็จการในพม่าเลย มันแค่เปลี่ยนจากการฆ่า เป็นการใช้กฎหมายกับแก๊สน้ำตาและกระสุนยาง รัฐบาลนี้ยังคงเป็นรัฐบาลที่เกิดจากรัฐประหารโดยพฤตินัย ฝ่ายรัฐใช้ความรุนแรงกับประชาชนคนไทยกันเอง แต่อย่าหวังว่าประชาชนจะยอมหมอบกราบและศรัทธา แต่กลับทำให้ชาวบ้านมองเห็นความเป็นเผด็จการ ความป่าเถื่อนของผู้มีอำนาจ ที่กำลังบ้าคลั่ง ไม่มีจิตเมตตาต่อคนไทยด้วยกัน ต่อไปจะยิ่งมีแต่คนเกลียดชังและเขาจะลุกขึ้นมาสู้ อย่างเต็มรูปแบบคอยดู แผ่นดินจะนองด้วยเลือด ผู้ปกครองไม่มีความเมตตาอย่าหวังว่าจะได้ใจจากประชาชน สู้ๆนะประชาชนคนไทยทั้งหลาย ความรุนแรงมันเกิดจากภาครัฐทั้งนั้น เพราะไม่มีความอดทน ถ้ายอมรับความจริงกัน แสดงเหตุผลกัน คงไม่จำเป็นต้องเกณฑ์เจ้าหน้าที่รัฐ มาถือปืนแบบนี้ ทำร้ายคนไทยด้วยกันทำไม งานนี้โดนแล้ว เชื่อ สู้กับทหารไล่ประยุทธ์ไม่ยาก ขอเพียงทุกฝ่ายร่วมมือกัน โดยเมื่อวันที่ 18 มีนาคม ปี 2564 นายจตุพร พรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้กล่าวถึงรัฐสภา มีมติคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ 3 ว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จะต้องรับผิดชอบเต็มๆ ในฐานะเป็นผู้แถลงนโยบายรัฐบาลเร่งด่วน จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ที่ใช้เงื่อนไขในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาเข้าร่วมรัฐบาล เพราะตอนหาเสียงเลือกตั้งได้ประกาศว่าจะไม่ร่วมกับพลเอกประยุทธ์ แต่เมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้ว มติพรรคบอกให้เข้าร่วม จนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ดังนั้นเงื่อนไขเดียวที่จะเข้าร่วมรัฐบาลคือ ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญและต้องบรรจุไว้ในนโยบายของรัฐบาล เมื่อเดินมาถึงจุดนี้พรรคประชาธิปัตย์ต้องรับผิดชอบด้วยการถอนตัวออกจากรัฐบาล นายจตุพรกล่าวว่าตนใช้เวลาไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคู่ขัดแย้งในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา มองสถานการณ์ภายใต้สภาพบ้านเมืองที่เป็นอยู่เช่นนี้ควรจะมีความคิดอ่านกันอย่างไร เพราะหากคิดแบบเดิมก็จะจบแบบเดิม โดยส่วนใหญ่ต่างก็มีความเป็นห่วงในชาติบ้านเมืองและเริ่มมองเห็นปัญหาชาติที่ไม่แตกต่างกัน ผมจึงบอกว่าควรจะถึงเวลาสามัคคีประเทศไทยกันสักรอบนายจตุพรกล่าวว่าการต่อสู้เพื่อล้มทหารก็ผ่านกันมาหลายรอบแล้วเพียงแต่หลังจากนั้นอำนาจก็ส่งไปให้นักการเมืองและนักการเมืองก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงดังนั้นการสู้รบกับทหารนั้นไม่เป็นเรื่องยากแต่ล้มได้แล้วควรให้ได้นักการเมืองดีมาสานต่อด้วยอีกอย่างมีการเรียกร้องการปฏิรูปทางการเมืองมาไม่รู้กี่ครั้งหากต้องคิดข้ามไปว่าต้องเอาชาติเป็นหลักถ้าเดินไปภายใต้กติกาเช่นนี้ก็ไม่สามารถเดินต่อได้ หากล้มพวกนี้ก็ได้พวกนั้นกลับมาตนจึงบอกว่าอย่างที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีเคยพูดเรื่องวงจรอุบาทเป็นความจริงที่สุดมันสลับอำนาจกันระหว่างนักการเมืองกับทหารแต่ประชาชนไม่เคยสลับมีแต่ตายเจ็บหรือติดคุก วันนี้การพูดคุยของทุกฝ่ายกำลังจะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับเพราะหากประชาชนไม่ขัดแย้งกันประชาชนก็จะมีพลังผมไม่เชื่อว่าประชาชนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสามารถจัดการกับอำนาจนี้ได้โดยลำพัง ต้องรวมกันทุกฝ่ายภายใต้ข้อเรียกร้องเดียวคือพลเอกประยุทธ์ออกไป ที่เหลือจะเป็นกฎกติกาของประเทศที่ต้องมาคิดอ่านกัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไล่ประยุทธ์ร่วมมือร่วมใจกันนะครับในเมื่อกองกำลังทหารตำรวจอยู่ใต้การควบคุมของเผด็จการ ไล่ไม่ยากก็ออกมาช่วยกันสิครับทางนักวิชาการนักกิจกรรมทั้งหลายแหล่นั่นแหละออกมาเลยลุยกันเลยไล่ไม่ยากครับแต่มันไม่ออกนั่นแหละครับคือปัญหาที่สุดไม่ยากอะไรล่ะคะน้องๆเขาไล่กันจนโดนจับไปกันเยอะแล้วเมื่อไหร่คะที่คุณจตุพรจะออกมาช่วยน้องๆสักที ทหารไล่มันกลับเข้ากรมกรองเสียทีอย่าให้มันออกมาหาแดกกับเศษเงินเล็กๆน้อยๆของพวกเรากันเลยถ้าไล่ประยุทธ์คนเดียวก็จบไปนานแล้วล่ะครับก็แต่ละฝ่ายเห็นแก่ตัวกันไม่นึกถึงส่วนรวมมันถึงไม่มีความสามัคคีกันสักทีออกมาลงถนนช่วยน้องๆกันหน่อยนะครับไล่มันออกกันไปซะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ